คนที่วิเคราะห์เดิมเนี่ยที่ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับเนี่ยนะครับวันที่สิบเนี่ย
ครับ
มีทั้งคุณชูวิทย์
ครับ
และคุณ
อ่า คุณจตุพร
คุณจตุพรนะ
ครับ
เราไปฟังสองหมอดูที่เขาทำนายล่วงหน้ากันก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ว่าทำไมเขาถึงทำนายถูกไปฟังเสียงคุณทั้งคุณชูวิทย์และคุณจตุพรกันครับ
ถ้าเครื่องลง ขอให้รถทัวร์มาที่นี่เลย
อ่า
จะด่าประนามหยามเหยียดอย่างไรก็ว่าไปกลับจริง
อ่า
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็พร้อมจะเอ่ยวาจาขอโทษท่านว่านะครับได้เข้าใจผิดว่าท่านไม่กลับ
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อจนวินาทีนี้ว่า
ยังไม่กลับ
สิบโมงครึ่งของวันที่สิบสิงหาเราจะไม่พบนายกทักษิณที่สนามบินดอนเมืองเด็ดขาด
จะพูดยังไงก็พูดได้ แต่ถ้าจัดรัฐบาลยังไม่เรียบร้อยเนี่ยถ้ามีการเลื่อนไปสิบหก ร้อยเอาร้อยทักษิณก็ต้องเลื่อน เมื่อโหวตนายกได้เมื่อไหร่หลังจากนั้นแล้วเขาจะมาเพราะถ้าเขาไม่มาสวมันจะผ่านให้มึงยังไงเพราะฉะนั้นเป็นไฟกระพริบ ใต้โต๊ะที่บอกไว้แล้วว่าเขามา
สองหมอดูตอนนี้ทำนายถูกว่าวันที่สิบไม่มา
ครับ ถูกครับ ครับ
คุณชูวิทย์ถึงก็บอกว่าต้องมาหลังจากได้นายกแล้ว
ครับ
ซึ่งก็แนววิเคราะห์เดียวกันนะ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยแนววิเคราะห์เดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าก่อนนายกอะก่อนได้นายกเนี่ยหนึ่งไม่ไว้ใจอำนาจนะครับ
ครับ ครับ
ไปดูนะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมพลิกแล้วนะคุณทักษิณไม่กลับนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนที่คุณชูวิทย์บอกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนคุณชูวิทย์พูดอย่างนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกเพ้อเจ้อ
ครับ
แต่เพ้อเจ้อใช่ไหม
ครับ คุณชูวิทย์เนี่ยไปโพสต์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
อ่า อ่า
กรกฎาคมนะครับตอนค่ำๆนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
อืม แล้วพอยี่สิบเก้า
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกเพ้อเจ้อ
ครับไปโพสไปตอบคล้ายๆในในเพจที่เอาตรงนี้ไปแชร์นะฮะ
ไปตอบได้เพ้อเจ้อ ใช่แต่ทีนี้คุณข้อดีคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ไปตอบโต้นะ
ไม่ตอบโต้ใช่ครับ
ไม่ตอบโต้ก็คงเห็นว่ายังเด็กอยู่
ครับ
นะไม่ไปไม่ไปทะเลาะกับเด็ก
ครับ
ไม่ไปทะเลาะกับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับอ่า อ่าก็อย่างที่บอกนะครับ
อ่าคุณจตุพรก็เหมือนกันนะครับ
คุณจตุพรก็อย่างที่คำพูดเมื่อสักครู่เนี่ยคุณจตุพรบอกว่าไม่กลับเนี่ยครับอ่าก็คิดว่าไม่กลับนะตามที่เขาพูดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยมาดูตัวแปรของคุณทักษิณเนี่ยเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ย
ครับ
หรือกลับไม่กลับเนี่ยเพราะอะไรครับ
อืมอำนาจลุงยังไม่เปลี่ยนมือฮะ
ตอนนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นอยู่นะฮะ
อ่า ยังไม่มีนายกรัฐมนตรีไหน
ครับ
เนี่ย เลือกนายกใหม่ยังไม่ได้
ใช่ครับ
อันนี้แบบเดียวกับที่ผมวิเคราะห์ซึ่งแบบเดียวที่คุณชูวิทย์วิเคราะห์
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมว่าต้องได้นายก
ต้องได้นายกก่อน เป็นคนของตัวเองด้วยนะฮะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ก็ต้องนายกก็ต้องเพื่อไทยและไม่เอาก้าวไกลไว้
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นแหละครับ
สัญญาณตอบรับยังไม่ชัด
ไม่ชัดไม่ชัดอันเนี้ยสัญญาณตอบรับจากไหนไม่รู้
อืม ครับ
และก็คดีมีอยู่เยอะนะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูคดีกัน
อ่า
ที่ยังตัดยังไม่ตัดสินก็มีเยอะนะฮะ
มีเยอะ
ครับ อืม
อ่า ทีนี้ทักษิณเนี่ยมีนายยังไงที่จะกลับนะครับมีข้อตกลงกับผู้ใหญ่ในเงื่อนไขที่กลับบ้านเมือง
ครับ เพื่อให้สถานการณ์ความขัดแย้งในบ้านเมืองจบลง
นะ
อันนี้ก็เป็นข้ออ้าง
อ่า ครับ
ในการที่จะกลับนะครับ
นะ
มีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างในการจัดตั้งรัฐบาล
อ่า
ส่งสัญญาณไปยังขั้วอนุรักษ์นิยมให้ตัดสินใจ
ครับ อืม
ยอมเป็นตัวประกันทางการเมืองฮะ
อ่า
แล้วก็ส่งสัญญาณว่าเพื่อไทยเดินหน้าตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกล
อันนี้ที่
ซึ่งเขาทำแล้วนะฮะ
เหตุผลอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยตอนนี้ไม่มีตัวชูโรงที่จะสกัดก้าวไกลแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ต้องใช้เพื่อไทยพรรคเดียว
พรรคเดียวใช่ครับ
นะพรรคสองลุงเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้แล้วฮะ
หมดสภาพแล้ว
หมดสภาพ
นะครับที่จะบอกนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่สิบห้าปีสิบวันนะ
ครับ
ที่คิดเป็นว่าที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเราไปทำข้อมูลดูนะครับ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
อันนั้นตอนนั้นบินกลับมาประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับบินกลับมาหลังการรัฐประหารปีสี่เก้า
อันนี้กราบแผ่นดิน
ลงก้มลงกราบแผ่นดินนะที่เป็นภาพลือลั่นมากตอนนั้นนะครับ
ฮะ ครับ
อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือมาอยู่ได้ไม่นาน
กลับ
นะครับก็ไปขอศาลไปร่วมพิธีเปิดโอลิมปิกที่จีน
แล้วไม่กลับมาเลย
แล้วก็ไม่กลับมาเลย
จนมาตั้งบัดนี้
โดยเดินทางวันที่สิบสิงหานะครับ
และก็
อ่าโทษครับจะเดินทางกลับมาวันที่สิบสิงหา
เดิม แล้วก็เลื่อนไปแล้วนะครับเลื่อนไปแล้วก็จะ
จะกลับไทย ครับ
ไปอีกยาวเลยนะ
ครับ
อืมแต่นี้ถ้าคุณทักษิณกลับไทยเนี่ยอะไรรออยู่ครับพี่ก๊อก
ครับคุกรออยู่ฮะ
อ่าต้องบอกว่าคุกรออยู่
อืม
นะถ้าเครื่อง landing เมื่อไหร่ก็ไป
ต้องไปเรือนจำใช่ครับ
ติดคุกก่อนนะครับ มีคดีอะไรบ้าง
ที่ตัดสินแล้วนะครับก็คือที่ทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษกอันนี้จำคุกสองปีแต่ว่าคดีขาดอายุความนะครับ
ครับ อันนี้สองปี ขาดอายุความไปแล้ว
ก็ตัดออกไป
ครับ
คดีทุจริตโครงการหวยบนดินนะครับคุกสองปีแล้วก็การให้
นะ สองปี
Exim Bank ปล่อยกู้ให้พม่าครับอ่าอันนี้คุกอีกประมาณสองปีนะครับแล้วก็ให้บุคคลอื่นเป็นนอมินีถือหุ้นชินคอร์ปคุกสามปี
นะ สาม อ่า อันนี้ห้าปีนะ
อ่าครับอ่ารวมครับรวมแล้วเป็นสิบปี
ห้าปีนะ สิบปี
อ่าครับ
นะแต่ว่าเขาบอกว่าเอาโทษสูงสุดอ่ะ
ใช่ครับ
ห้าปีน่าจะห้าปีโดยประมาณ
ครับ
อ่าแต่ยังมีคดีอื่นใช่ไหมที่รอฟันอยู่
ครับ อ่ามีคดีที่ค้างอยู่ซึ่งมีการไปแก้ไขกฎหมายนะครับให้ไม่มีอายุความ
ครับ อ่า
ฉะนั้นเมื่อกลับมาก็ต้องมาขึ้นศาลในคดีเหล่านั้น
มาต่อสู้คดี
นะครับต่อสู้คดีเหล่านั้นต่ออีกนะครับอย่างน้อย
นะครับ
สองสาม คดี
อืม
นะครับมีมติชี้มูลไปแล้วแล้วก็ฟ้องศาลไปแล้วก็มีนะครับ
ครับก็ต้องไปต่อสู้ในศาลต่อนะครับในทางกฎหมายก็บอกว่า
ใช่ครับ
นักกฎหมายหลายบอกว่า
ครับ
ถ้าโทษมันซ้ำๆกันเนี่ยนะแปลว่าอย่างเช่นแบบว่าถูกจำคุกในคดีนี้เนี่ยให้นับรวมไปด้วยสมมุติว่าถูกจำคุกห้าปี
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคดีที่สูงสุดเนี่ยคดีก่อนเนี่ยถูกจำคุกสองปีก็นับนับนับไปเลยนะไม่นับต่อนะ
ครับ ครับ
ให้อยู่ในห้าปีนั้น
ครับก็คือคือคือกรณีนับต่อเนี่ยเป็นหน้าที่ของอัยการ
นะครับ ครับ
เวลาฟ้องเนี่ยให้ไปนับต่อจากคดีใช่ต้องมีในคำฟ้องเพื่อศาลให้ศาลสั่ง
ให้ใส่ในคำฟ้อง ใช่ แต่นี่ไม่มีไง
แต่นี้เขาไม่มีเราไปตรวจสอบแล้วนะฮะว่าไม่มีการ
ไม่มีนะครับ เพราะไม่มี
การไปขอในคำร้องนั้น
ครับใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
นะครับ
ตอนนี้นักกฎหมายก็เลยบอกว่าโทษสูงสุดเนี่ยของคุณทักษิณน่าจะอยู่ในคุกราวๆห้าปี
ครับอืม
ทีนี้พอไปดูว่าลดหย่อนหรือพระราชทานอภัยโทษมันจะลดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอกาสมันไม่ถึงหรอกครับ
ใช่ครับ ครับ
นะครับถ้ากลับมาแต่ปัญหาเนี่ยกลับไม่กลับเนี่ยต้องอยู่นะครับ
ครับ
อืม
นะฮะ
ทีนี้
ก่อนหน้านี้ที่จะมาที่จะกลับเนี่ยก็บอกว่าเวลากลับไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าเรือนจำก่อน
ครับ ครับเข้าเรือนจำนะอธิบดีราชทัณฑ์บอกเงื่อนไขว่าไงครับ
นะฮะ อ่าเนี่ยอันนี้ ครับ ก็ต้องมาอย่างน้อยถูกกักตัวในห้องกักโรคในสิบวันก่อน
สิบวัน
ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช่ครับนี่นะฮะแล้วก็คล้ายกรณีคุณธานิตเพ็งดิตนะครับแล้วก็แต่ก็ยอมรับว่ามันก็มีช่องที่จะขอนะฮะผ่อนผันก็คือการเป็นผู้ต้องขังสูงอายุครับ
ไม่ให้ปนกับคนอื่น อ่า ครับ ครับนี่คือคุณทักษิณนะ
ครับ
ซึ่งต้องดูอีกว่ายี่สิบสี่สิงหาเนี่ย
ครับ
จะกล้ากลับมาไหม
จะกล้ากลับมาไหมซึ่งอันนั้นก็ไปยึดโยงกับเรื่องการยึดเลือกนายกอีกแหละ
ครับเพราะว่านายกเนี่ยที่เขาเลื่อนไปสองอาทิตย์ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนไปสองอาทิตย์ไง
นะครับ ครับ ใช่ครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาวางแผนจะกลับวันที่สิบเพราะรู้ว่าการโหวตนายกเนี่ยเกิดขึ้นราวๆวันที่สี่
ครับ
ก็คิดว่าเออถ้าได้นายกแล้วอำนาจเปลี่ยนมือ
ครับ
แม้ว่าจะไม่โปรดเกล้าหรือไม่ตั้งรัฐบาลแต่ทันทีที่สภาโหวตนายกแล้วเปลี่ยนลำบากนะ
ครับ ครับเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ
แปลว่า อำนาจทางราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
กลไกทางราชการจะเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ
จะไปเปลี่ยนก่อนเลย
ครับ
คือเป็นกิ้งก่า
ครับ
นะครับก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
นะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับอันนี้คือคุณทักษิณที่ต้องบอกว่า รอดูวัดใจกันว่ามาหรือไม่มานะครับ